สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยล่างสูตรที่10นะครับหน่วยล่างสูตรที่10แนวทางย้อนหลังนะครับ12งวดด้วยกันเริ่มวันที่2พฤษภาคม64นะครับ2พฤษภาได้เลข3เป็นเลขดับหลักหน่วยเป็นเลข8นะครับ16พฤษภา3เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข4 1มิถุนา1เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข5 16มิถุนา3เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข7 1กรกฎาคม2เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข9 16กรกฎาคม6เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข0นะครับผม ที่1สิงหานะครับ1สิงหา8เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข9 16สิงหา9เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข3 1กันยา5เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข9 16กันยา3เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข0 1ตุลา4เลขดับหลักหน่วยเป็นเลข3นะครับผมและก็วันที่16ตุลานะครับผมหน่วยครั้งที่3บวกด้วย5คงที่ใช้หลักหน่วยครั้งที่3บวกด้วย5คงที่นะครับ95เป็น14ได้4เป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ